สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนรู้ดี แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยอมรับได้ง่าย นั่นคือ การปล่อยเขาไป ไม่ได้แปลว่าเราหยุดรักได้ทันที บางครั้งเราตัดสินใจปล่อย เพราะมันคือสิ่งที่ควรทำที่สุด เพราะเรารู้ดีว่าการอยู่ต่ออาจจะทำร้ายทั้งสองฝ่าย หรือเพราะเขาอยากไปในทางที่ไม่มีเราอยู่ในนั้น แต่ในความเข้าใจที่เราพยายามสร้าง ในความเข้มแข็งที่เราพยายามแสดงออก นั้นหัวใจข้างในกลับยังไม่พร้อมจะหยุดรักเลยแม้แต่นิดเดียว หลายคนคิดว่าการปล่อยหมายถึงการลืม แต่ความจริงคือมันไม่ใช่เลย การปล่อยเป็นเพียงการยอมรับความจริง ว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ไม่สามารถรั้งคนที่อยากไปให้อยู่ต่อได้ แต่หัวใจของเรายังใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เคยรู้สึกเสมอ มันยังจำได้ ยังคิดถึง ยังรัก เพียงแต่ไม่แสดงออกแล้ว ผมเชื่อว่าความเข้าใจกับหัวใจมันเดินคนละจังหวะ สมองอาจเข้าใจแล้วว่าควรจบ ควรไปต่อ ควรปล่อย แต่หัวใจมันยังอยู่ตรงจุดเดิม ยังวนเวียนอยู่กับความทรงจำ ยังคงกลับไปนึกถึงสิ่งเดิมๆโดยไม่รู้ตัว และนั่นแหละ คือความจริงที่เราทุกคนต้องเผชิญในวันที่ต้องปล่อยใครสักคนไป คุณเคยไหมครับ ที่บอกกับตัวเองว่า ฉันโอเคแล้ว แต่พอเห็นชื่อเขาในหน้าจอ พอได้ยินเสียงใครพูดถึงเขา หัวใจก็เหมือนถูกบีบอีกครั้ง ทั้งที่เราก็รู้ดีว่าเขาไม่ได้เป็นของเราแล้ว มันคือความรู้สึกที่ขัดแย้งกันระหว่าง เหตุผลที่เข้าใจกับหัวใจที่ยังรัก ผมอยากบอกคุณตรงๆเลยว่า มันไม่ผิดเลยที่คุณยังรักอยู่ ไม่ผิดเลยที่คุณยังคิดถึง ทั้งที่ปล่อยเขาไปแล้ว เพราะความรักไม่ใช่สวิตช์ไฟที่กดปิดเมื่อไหร่ก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ค่อยๆ จางไปตามเวลาไม่ใช่หายไปในวันเดียว การปล่อยใครบางคนไปจากชีวิต ไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการยอมรับว่า เราไม่สามารถอยู่ในอนาคตของเขาได้อีกแล้ว และในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า หัวใจของเรายังเขาอยู่ในอดีตเสมอ มันคือการเดินออกจากประตูที่เรายังอยู่ข้างในต่อ และบอกตัวเองเบาๆว่า ถึงเวลาต้องไปแล้ว บางคนอาจคิดว่าการปล่อยคือการยอมแพ้ แต่จริงๆ แล้วมันคือความกล้ารูปแบบหนึ่ง ความกล้าที่จะยอมรับความจริง ความกล้าที่จะเดินต่อแม้หัวใจยังผูกอยู่กับใครบางคน และความกล้าที่จะไม่ฝืนให้คนที่ไม่อยากอยู่ ต้องอยู่ต่อไป ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่ง มีคนบอกผมว่า การปล่อยใครออกจากชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเราเลิกรักเขา แต่มันหมายถึงเรารักตัวเองมากพอที่จะไม่อยู่ในสิ่งที่ทำร้ายเราอีก และผมคิดว่านั่นคือคำอธิบายที่ตรงที่สุดของคำว่า การปล่อย เพราะบางทีเราก็ไม่ได้อยากไปจากเขา แต่เราต้องไปเพื่อไม่ให้ตัวเองหายไปในความสัมพันธ์นั้น เรายังรัก แต่เรารู้ว่าการอยู่ต่อไม่ใช่ทางรอด เรายังคิดถึง แต่เรารู้ว่าการรั้งไว้ไม่ได้ทำให้ใครมีความสุขเลย มันคือความรักที่เติบโตพอที่จะรู้ว่าบางสิ่งไม่ควรฝืน บางคนไม่ควรขอให้กลับมา บางความรู้สึกต้องเรียนรู้ที่จะวาง แต่ถึงจะรู้ทั้งหมดนั้นแล้ว หัวใจเราก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ดี คุณเคยไหมครับ ที่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าคิดถึงเขาจัง ทั้งที่คุณก็ไม่อยากรู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว มันคือความทรงจำที่แวะกลับมาโดยไม่ต้องเชิญ มันคือตอนหนึ่งของความรักที่ยังไม่ถูกปิดลงในใจ เราอาจลบรูป ลบข้อความ ลบเบอร์โทรศัพท์ได้ แต่เราไม่สามารถลบความรู้สึกได้หรอก เพราะความรู้สึกมันไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ มันอยู่ในใจ และหัวใจของคนเรามันดื้อกว่าที่คิด บางวันเรายังร้องไห้ให้เขา ทั้งที่ไม่ได้อยากร้อง บางวันเรายังยิ้มให้ความทรงจำทั้งที่มันก็ปวดหน่อยๆ แต่ในทุกความรู้สึกเหล่านั้น มันคือส่วนหนึ่งของการเยียวยา มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับการไม่มีเขา ไม่ใช่เพราะคุณลืมได้แล้ว แต่เพราะคุณกำลังเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ การปล่อยใครไปไม่ใช่การปิดประตูหัวใจใส่เขาทันที มันคือการค่อยๆปิดประตูบานนั้นอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพราะเราเกลียดเขา แต่เพราะเรารักเขามากพอที่จะรู้ว่ามันถึงเวลาแล้ว และเมื่อถึงวันที่คุณกล้าหันกลับมา คุณจะเห็นว่าความรักที่เคยมี แม้ไม่สมบูรณ์ แต่มันสอนให้คุณรักอย่างเข้าใจมากขึ้น ผมอยากให้คุณรู้ว่า การยังรักหลังจากการปล่อย ไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอเลย แต่มันแปลว่าคุณมีหัวใจที่ซื่อสัตย์ คุณกล้ารัก และคุณกล้ายอมรับว่าความรักนั้นเคยมีความหมายจริง ๆ หัวใจของเราจะไม่หยุดรักได้ทันทีหรอกครับ แต่มันจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะรักแบบใหม่ รักแบบที่ไม่ต้องการการครอบครอง รักแบบที่ยอมให้เขามีความสุข แม้ไม่ใช่กับเรา และรักแบบที่ให้อภัยทั้งเขาและตัวเราเองด้วย เพราะสุดท้ายแล้วการปล่อยไม่ได้หมายความว่าจบ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของความรักในรูปแบบที่สงบกว่าเดิม เรายังรักได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเจ็บอีกต่อไป ผมอยากให้คุณลองหายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันยังรักนะ แต่ฉันยอมรับแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเบาลงในหัวใจ ไม่ใช่เพราะคุณหยุดรักได้ แต่เพราะคุณเริ่มรักอย่างเข้าใจมากขึ้น และวันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับไป เห็นตัวเองในวันที่ยังร้องไห้กับชื่อของใครบางคน แล้วคุณจะยิ้มได้โดยไม่มีน้ำตา เพราะคุณจะรู้ว่าการปล่อยในวันนั้น คือสิ่งที่ทำให้คุณรักตัวเองได้มากขึ้นในวันนี้ เธออาจจะจากไปแล้ว แต่ความรักของเรายังอยู่ตรงนี้ แค่เปลี่ยนรูปไปจากการอยากให้เขากลับมา กลายเป็นการอยากให้เขามีความสุข และนั่นแหละคือความรักที่โตเต็มหัวใจที่สุด แล้วคุณล่ะครับ ตอนนี้ในใจคุณยังมีใครที่คุณปล่อยไปแล้ว แต่ยังรักอยู่ไหม ถ้ามีไม่ต้องรีบลืมหรอกครับ เพราะวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าการปล่อยที่ยังมีรัก ก็เป็นความงามรูปแบบหนึ่งของหัวใจมนุษย์เหมือนกัน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ